ออกมาที่ได้เนี่ยก็คือจากกระบวนการเพื่อการจัดเรียนนะครับอันนี้คือตัวสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นขอเรียนตัวสิบหกต่อเลยครับ
การส่งส่ง ส่งเข้าประกวดไปหาพัฒนาแบบ เขาเรียกโครงการนั้นแบบ ของ
ผมขออธิบายตรงสิบห้านิดนึงนะครับ
สมสส
ตัวจริงของสมศเนี่ย
แต่ว่าเขาเขามาพัฒนาอีกครั้งหนึ่ง
ตัวสิบห้านะครับคืออัตลักษณ์
ในจริงจังแต่ว่าเข้า เข้าสมมติว่าเข้าสอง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 ก็จะเดิน
แบ่งเป็นหนึ่งกับสอง หนึ่งคือ สถาบัน ดำเนินการอะไรบ้างเพื่อให้เกิดอัตลักษณ์
เราเรื่องให้กับการที่
สอง
ทีพี
การพัฒนาของ
เขาไป
นักเรียนทำให้เกิดอัตลักษณ์เขาจับแยก แต่ของท่านเนื่องจากตรงนี้มันเป็นระดับอีกระดับหนึ่งเขาก็เลยยกท่านออกหมดเลย และเอาแค่ว่าท่านทำสองเรื่อง โอเคไหมอะไรก็ได้ครับอย่างที่ท่านประธานว่า นะครับสรุปเป็นสองประเด็นไม่ต้องแยกหมด การคิดตรงนั้นเสร็จประเด็นใดประเด็นหนึ่งได้คะแนนห้าก็ ก็ห้าไปเลย นะครับนั่นคือความความความง่ายของสิบห้า สิบหกก็เช่นเดียวกัน นะครับสิบห้าเรื่องอัตลักษณ์นะครับเพื่อชี้เห็นว่าตัวของท่านเนี่ยท่านทำอะไรอยู่ นะครับพอสิบหกบอกว่าท่านท่านทำอะไรอยู่ถ้าท่านมองย้อนกลับไปดูหนึ่งถึงสิบห้าทั้งหลายแหละเป็นเรื่องภารกิจหมด การเรียนการสอนไปไล่มาเรื่อยนะครับ ตอนนี้ทางสมศอยากจะเห็นว่าสถานศึกษาท่าน นะครับมีอัตลักษณ์อะไรสิบห้าจับ พอสิบหกปั๊บบอกว่าที่ทำมาทั้งหมดแล้วเนี่ยท่านอยู่กับชุมชนท่านได้ทำอะไรกับชุมชนบ้างเปล่า ก็คือการแก้ปัญหาชุมชน ทางสมศตัวจริงบอกว่าท่านแก้ปัญหาชุมชนนั่นคือภายนอก
จะมีประเด็นการเชื่อมสองสองสอง
ท่านแก้ปัญหาเด็กของท่านหรือเปล่า เพราะเป็นกังวลว่าเด็กของท่านเอง มีปัญหาสังคมเหมือนกันเช่นการพนันบอลเช่นยาเสพติดสารพัดอย่างเนี่ยท่านได้ชี้ไหม ของมหาลัยก็แบบนั้น ของท่านโรงเรียนเล็กๆเอาง่ายๆสิบหกเอาแค่ว่าชี้ปัญหาของชุมชน ไม่จำแนกว่าของนักเรียนหรือของชุมชนภายนอก โอเคไหมครับแต่ย้ำว่าโรงเรียนท่านจำเป็นต้องนำไปข้างนอกเพื่อแก้ปัญหาชุมชน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคือ สิบหกจุดหนึ่ง สิบหกจุดสอง ตรงนี้คือว่าขอให้ทำสองเรื่อง ไม่บังคับว่าต้องภายในภายนอก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นมาตรการส่งเสริม
นอกภายในภายนอก
ซึ่ง ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
ไปภายใน
แต่สมศบอกไม่ทำผมให้เป็นศูนย์
ภายนอกก็ได้
มันก็กลายเป็นต้องทำในที่สุด โอเคไหมครับทั้งๆที่ไม่ใช่ภารกิจทำไมสมศถึงทำแบบนั้นเพราะว่า กระทรวงศึกษาบอกการศึกษามีแค่สี่ภารกิจ แต่นี้ไม่เกี่ยว แต่สมศบอกว่านี่คือสิ่งที่อยากจะให้ สถานศึกษาเข้าไปช่วยชุมชนก็เลยใส่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นในข้อหนึ่ง นะครับในเรื่องของการพัฒนา จึงอยากจะให้ไปอยู่ในกลยุทธ์ โอเคไหมครับไปผูกกับกลยุทธ์ว่าโรงเรียนท่านน่าจะเอาเรื่องนี้หรือควรจะเอาเรื่องนี้หรือต้องเอาเรื่องนี้ไปอยู่ในกลยุทธ์ ทั้งอัตลักษณ์ด้วยทั้งการส่งเสริมตรงนี้ด้วย นะครับให้ชัดเจน อันที่สองแล้วทำเรื่องอะไรชี้ปัญหาดี ง่ายที่สุดคือเอาโครงการพระราชดำริ เพราะทุกเรื่องพระองค์ท่านเห็นปัญหา ถึงมีพระราชดำริตรงนี้มา ถูกไหมครับเราจับตรงนั้นเพราะว่าเราทำทุกอย่างได้หมด
ว่าพวกเรา
นะครับเพื่อส่งเสริมพระองค์ท่านในเรื่องที่ท่านไม่สามารถมาทำให้กับชุมชนของเราตรงนี้ได้
ต้องเอาให้ชุมชน จะไม่เอามาใช้เอง ที่ทำแล้ว
ก็เป็นข้อเสนอแนะว่า
ตาม ที่
ง่ายๆครับนำโครงการพระราชดำริ
ยาวยาว
ของพระองค์ท่าน พระองค์ใดก็ได้ ถูกไหมครับเข้ามาที่ชุมชนเราถูกไหมครับนั่นคือการแก้ปัญหาแน่นอนและส่งเสริมปัญหาแน่นอน โอเคไหมครับได้สิ่งที่นำการส่งเสริมแน่นอน
ใช้ของ ตัด
ขณะเดียวกันนะครับขณะเดียวกัน
ตัดใจ
ท่านทำหลายเรื่องเหมือนกัน
เอกลักษณ์
แต่ท่านทำชุมชน
แต่เป็นของชุมชน
ผมไม่แน่ใจว่า ทางนู้นขอท่านมา หรือทางนี้
ใช่ใช่
อยากเดินทางไปเที่ยวตรงนั้นเพื่อชุมชนผมไม่แน่ใจ
แต่พอแต่พอรอบสี่ ให้ภายใน
ก็อยากจะบอกว่าตรงนี้น่าจะ
ภายในเนี่ยคือทำอยู่
กำหนดเป็นกลยุทธ์ชัดเจนว่า
แต่ กลับไปกลับมาอยู่
เราจะทำชุมชนที่ไหน
เขาเลยแบ่งออกเป็นสองประเด็น
ให้ชัดเจน
เพราะฉบับเก่าเนี่ยผมมองว่ามันข้อข้อข้อเด่น
เห็นไหมครับเพื่อที่เราจะได้ ผูกกับชุมชนได้ว่า
ตอนนี้เราแยกแยกมาเพราะว่าเขา
ชุมชนนี้นะ
ตรงตรงนี้ขึ้นมา
เราไปดูแลเราไปแก้ปัญหา
เรียกเรียกขึ้นได้
เราไป
เรื่องมาจากฉบับเก่า
ชี้นำ อะไรก็แล้วแต่
ฉบับเก่าไม่มี
นะครับเหมือนกับว่าชุมชนนี้นะ
ทีนี้เฉพาะที่ขีดเส้นใต้เพิ่มมาในเรื่อง
โรงเรียน ช่างกรมทหารเรือดูแล
ก็ต้องต้องแยกออก
ในปัญหาต่างๆอยากเห็นความชัดเจนตรงนั้น
ไม่งั้นจะทำให้สับสน
นะครับซึ่งตรงนี้ก็กลับไปหา กลยุทธ์ที่เราจะต้อง ดูแลว่าจะสร้างอะไร นะครับก็เป็นเป็นข้อเสนอนะครับก็ก็เป็นเรื่องของมาตรการส่งเสริมตรงนี้ครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นภาพรวมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องตัวบ่งชี้ที่เคยจากจุดตะกี้แต่นี้ถ้านำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเป็นภาพรวม ภาพรวมของทั้งหมดของสถาบันของโรงเรียนของท่านนะ ก็พยายามจะสรุปประเด็นต่างๆมากมายนะก็คือสรุปตามตามเกณฑ์ที่เขาพยายามให้นำเสนอนะเพราะตรงนี้เป็นเรื่องของหลักเกณฑ์ที่ต้องนำเสนอสมศโดยเฉพาะจุดเด่นเริ่มด้วยที่จุดเด่น ก็ประมวลเสร็จแล้วก็คือทั้งหมดนะดูที่ตัวสมรรถภาพสมรรถนะนักศึกษานะทั้งวิชาชีพนะต่างๆมากมายก็โอเคในการยอมรับนะแล้วก็ สามารถทำงานได้ทุกคนตรงนี้หัวใจสำคัญแต่ที่ทำงานทุกคนเพราะ มันเป็นไปตามอะไรกำลังพล
ช่างพร้อมใช้มีวินัย เอกลักษณ์
ใช่ไหมแต่นี่ก็เลยมานั่งตั้งคำถามถ้าไม่เป็นกำลังพลจะทำงานทุกปีไหมจะทำงานทุกคนไหมเนี่ยก็เป็นคำถามที่ต้องถามต่อ สองก็คือนักศึกษามีคุณลักษณะนะ
เอกลักษณ์อะไร
เฉพาะของตนเองโดยเฉพาะนะแต่นี่ก็คือพยายามใช้ที่ได้มาช่างพร้อมใช้ช่างพร้อมใช้ที่มีวินัยอะไรอย่างเงี้ยนะที่ได้มานะเป็นเกณฑ์ ประเด็นที่สามก็มองแล้วว่าอาจารย์และนักเรียนของท่านเนี่ยก็คือมีส่วนร่วมในการผลิตมาก นะที่ได้มาเพราะ นักเรียนก็คือได้การฝึกจริงฝึกจริงแล้วมีการผลิตอะไรต่างๆมาจริงแล้วก็การผลิตผลงานนั้นก็ร่วมกับอาจารย์นะเออพอถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยผมอยากเลยว่าผลงานที่เป็นระหว่างอาจารย์กับนักเรียน ร่วมกันคิดร่วมกันทำ สามารถพัฒนาเป็นผลงานการวิจัยได้ หรือผาสามารถพัฒนาเป็นผลงานวิชาการได้ และผลงานวิชาการนี้นับเป็นส่วนหนึ่งของอาจารย์ได้ นะเขานับเป็นส่วนหนึ่งของอาจารย์หรือครูครูคนนั้นได้เลยเพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมต่างๆนะ ที่ได้นะสิ่งต่างๆก็ลองดูนะและโดยเฉพาะเรื่องสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยตรงนั้นตรงนี้ที่ที่บอกนะความหลากหลายนะที่ได้มานะ ทีนี้ ปัจจัยที่เอื้อนะผมก็คิดว่าสิ่งเหตุปัจจัยที่ทำให้ท่านไปสู่จุดเด่นได้หรืออะไรก็คือเรื่องของการจัดการศึกษาของท่านเนี่ยยังสนองอัตรากำลังนะที่มีการวางแผนอัตรากำลังชดเชยการเกษียณและการทดแทนกำลังคนแต่ละปีไว้ นะตรงนั้นแน่นอนก็คือ นะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในตัวเองนะที่ได้ก็คือถ้ากำลังพลไม่มีท่านก็ไม่มีการจัดการศึกษาเท่านั้นนะนะตรงนี้ที่ได้นะทั้งทั้งที่ระบบการศึกษามันอยู่ไม่ได้นะครับตรงนี้ได้สองก็คือการจัดการศึกษาของท่านเนี่ยก็คืออยู่ในภาคภาคทฤษฎีสองปีแล้วก็ภาค ภาคปฏิบัตินะซึ่งเป็นปีสุดท้ายจะออกไปฝึกปฏิบัติตรงนี้จากหน่วยงานในแต่ละสาขาโดยตรงนะตรงนี้ก็คือเป็นเหตุปัจจัยที่ท่านทำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือโมเดลเรื่องการฝึกวินัย นะแล้วก็ทำให้ข้อสอบผ่านเกณฑ์นะที่ได้แต่ข้อสอบผ่านเกณฑ์ตรงนี้อย่างที่ว่าก็คือเกณฑ์ที่ได้ก็คือผมจะดูก็คือ step ของท่านทำฮะมีการพัฒนาข้อสอบมีพัฒนาการข้อสอบแต่ในตัวคุณภาพข้อสอบหรือ อะไรเขาเรียกประเด็นในการสอบวัดนะไม่รู้ว่าจะครอบคลุม ในลักษณะในสิ่งที่ต้องการหรือเปล่าตรงนั้นนะที่ได้มานะนั่นก็ต้องไปพิจารณาเรื่องตัวข้อมูลมีการตรวจสอบจริงนะตรงนี้ที่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่นี้ในส่วนที่ถ้ามีจุดเด่นแล้วก็คือแน่นอนจุดที่ต้องพัฒนานะผมมองดูในขณะนี้ที่มองเลยก็คือมามองเรื่องแรกก็คือมาตรฐานหลักสูตรนะเนื่องจากผมเป็นนักการศึกษา นะอันนี้มองในมุมมองของนักการศึกษา นะโดยเฉพาะอย่างนี้ก็คือ คิดว่าน่าจะมีประสบการณ์ทางด้านหลักสูตรต่างๆลงมาแล้วก็มีการบริหารทางด้านหลักสูตรโดยตรงเลยนะ ก็คือเรื่องมาตรฐานหลักสูตรกับเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพเนี่ยท่านต้องยึดตัวเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพจากจากที่ใดที่แห่งหนึ่งแน่นอนจากกรมอาชีวะบ้างจากนโยบายของของกองทัพบ้างก็แล้วแต่นะเรื่องว่าต้องมีอาจารย์ประจำสาขา นะประจำสาขาต้องมีอยู่ แล้วการดำเนินการของสาขาวิชาแต่ละสาขาวิชาต้องมีคณะกรรมการหลักสูตร โดยเอาอาจารย์ประจำหลักสูตรมาเป็นคณะกรรมการหลักสูตร ทำหน้าที่รับผิดชอบเป็นที่ปรึกษานักศึกษาทั้งหมด แม้กระทั่งการจัดตารางสอน นะการลงตารางสอนการจะเชิญคนนู้นมาบรรยายต่างๆมากมายต้องลงที่หลักสูตรเลยที่ผมพูดตรงนี้เพราะรอบสี่กำลังจะมานะผมคิดว่าก็คือต้องวางรองรับแล้ว รอบสี่ก็คือเขาจะลงลงมาเป็นลายลายหลักสูตรนะครับ ประเมินหลักสูตรว่าหลักสูตรผ่านไหมถ้าลายหลักสูตรไม่ผ่าน สถาบันไม่ผ่าน อย่างถ้าระดับมหาวิทยาลัยคือลายหลักสูตรไม่ผ่านคณะไม่ผ่าน ผลรวมของคณะเป็นระดับของสถาบัน นะเพราะนั้นก็จะประเมินมาแล้วเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นการเป็นการเตรียมการไว้นะแต่ถ้าท่านเตรียมการหรือมีข้อจำกัดอันนั้นเป็นลักษณะหนึ่งนะที่ได้มานะ แล้วก็เรื่องสัดส่วนที่ผมถามนะสัดส่วนนักศึกษาของอาจารย์นะต้องพยายามดูได้ว่าท่านใช้เกณฑ์อะไรหนึ่งต่อแปด หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อยี่สิบ นะตรงนี้เลยเพราะมันเป็นต้องเป็นไปตามเกณฑ์ แล้วตัวเกณฑ์ตัวนี้จะไปปรากฏอยู่ในการประเมินรอบรอบหน้าด้วย นะออกมาว่าถ้าเป็นระบบ checklist เลยอาจารย์เป็นไปแบบมีครบตามมาตรฐานหลักสูตรสัดส่วนเป็นไปตามเกณฑ์มันคือใช้ checlist เลย yes no เลย นะตรงนี้ลองดูนะถ้าเป็นไปได้อย่างไรนะแล้วก็ รวมทั้งการพัฒนาปรับปรุงทบทวนหลักสูตรในทุกห้าปีนะนี่บังเอิญผมดีใจก็คือตอนนี้มีการเร่งปรับปรุงอยู่แล้ว นะคือตอนแรกผมก็อะไรสงสัยอยู่เพราะหลักสูตรท่านเริ่มตั้งแต่สี่เจ็ด นะสี่เจ็ดมานี่ห้าเจ็ดและห้าปีแล้วนะแต่เมื่อกี้ก็พยายามติดตามท่านก็ท่านกำลังดำเนินการนะเพราะปรากฏว่าท่านเตรียมการนะแต่ในประกันคุณภาพบอกดำเนินการแล้ว ยังไม่ดำเนินการนะอยู่ระหว่างเตรียมการนะครับ ขั้นตอนของท่านก็ต้องกำหนดออกมาว่าจะปรับอะไรบ้างเพราะฉะนั้นผมอยากถือโอกาสตรงนี้ปรับเลยปรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือสิ่งที่ท่านจะต้องดำเนินการปรับเปลี่ยนก็ต้องดูทางด้านนโยบายนะทางด้านนโยบายทางการศึกษานโยบายทางหลักสูตรโดยเฉพาะคำอธิบายรายวิชาต่างๆแม้กระทั่งสาระเนื้อหานะคำอธิบายรายวิชาลูกเล่นนะอันนี้ก็ ก็เอาไม่รู้จริงหรือเท็จนะเพียงแต่ได้สัมภาษณ์อาจารย์ อาจารย์เขาก็คุยออกมาว่าไปดูเอกสารตำราแล้วโอ้โหมันโบราณมากๆตัวอย่าง นะบางทีไปยกในเรื่องอะไรมานะ วาสิทถีอะไรเงี้ยบอกเด็กมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกันแล้วนะไปยกอะไรมาต่างๆมากมายคือตุ๊กตาหรือเคสที่เล่น ไม่ไม่ว่าในเชิงภาษาไม่ว่าเชิงอะไรมันต้องทันสมัย นะลักษณะเปลี่ยนแปลงนี้ผมคิดว่ามันต้องพัฒนาคำอธิบายรายวิชา แล้วก็เนื้อหาตำราของอาจารย์ก็ต้องทำไมครับปรับเปลี่ยนนะให้ทันสมัยได้ผมว่าเป็นช่วงระยะเวลาของท่านละสิบปีนี้น่าจะดำเนินการก็เร่งพัฒนาอยู่แล้วแต่เมื่อกี้ไปไปมามองดูจะเร่งพัฒนาเฉพาะบทศึกษาทั่วไปให้เป็นไปตามกรอบของของกระทรวงศึกษาผมคิดไม่วิชาชีพทำได้เลย นะผมคิดว่าลองดูคำอธิบายรายวิชาปรับปรุงได้เลยนะที่ได้แล้วก็วางกรอบใหม่เสียแล้วแต่ถ้าตามเกณฑ์จริงๆต้องทุกห้าปี แล้วก็คณะกรรมการหลักสูตรถ้าที่มีอยู่นะในเริ่มต้นต้องมีการประชุมทุกปีนะ ต้องมีการรายงานผลการดำเนินงานในรายวิชา และหลักสูตรทุกปีด้วย ถ้ารายวิชาต้องทุกภาคเรียนนะ สรุปผลการดำเนินงานทุกรายวิชาในภาคเรียน สรุปผลสำเร็จของการจัดการศึกษาทุกหลักสูตรทุกสิ้นปี คนที่จะรายงานก็คือต้องคณะกรรมการ หลักสูตรนั่นเองคือสามคนต้องรับผิดชอบหมดเลย นะแล้วก็เบื้องบนจะเป็นการอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องของระบบระบบมาตรฐานหลักสูตรที่เขาวางกรอบกันมานะครับตัวที่สองตัวนี้ก็แน่นอนจุดพัฒนาของท่านก็คือเรื่องของซ้ำก็คือเรื่องของวิชาการของอาจารย์ในการผลิตสื่อนะอันนี้ก็พูดซ้ำไปนะครับนะครับก็มีอยู่กันสองประเด็นที่ ผมมองว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการผลิตประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของของหลักสูตรกับเรื่องของตัวครูบาอาจารย์นะที่ได้มาครับอ่ะทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือ ภารกิจก็คือเรื่องการบูรณาการวิชาการตรงนี้นะที่ได้แล้วนะเรื่องการบูรณาการตรงนี้ก็คือไม่ใช่บริการเพื่อบริการนะ นะบริการต้องเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอน นักเรียนต้องมีส่วนร่วม นะแล้วก็ต้องเอาไปใช้การสอนเรื่องอะไรแล้วการบูรณาการวิชาการนั้นก็จะเป็นประเด็นเข้าไปสู่การวิจัยด้วยนะตรงนี้ที่ได้ แล้วก็ที่จริงแล้วตรงนี้ท่านมีจุดเด่นอยู่นิดนึงนะก็คือเครือข่ายท่านเยอะ นะโดยเฉพาะเครือข่ายหน่วยงานนะเมื่อกี้ก็คุยกับท่านก็คือทั้งกทมทั้งอะไรเข้ามาก็คือมีอยู่แล้ว ต้องอาศัยตรงนี้เข้ามามีส่วนร่วมอยู่มากๆนะพยายามทำเครือข่ายเข้มแข็งนะแต่เครือข่ายที่เข้มแข็งต้องมีกิจกรรมนะที่ได้เข้าไปและโดยเฉพาะข้อที่สี่ที่เข้ามาอยู่นี้ก็คือเรื่องของการฟื้นฟูศิลปธรรมนะผมยังมองดูที่ว่า คือส่วนใหญ่ที่ดำเนินการมักจะเล่นตามปฏิทินนะทำอะไรทำบุญตักบาตรไหว้ครูไหว้พระทอดกฐินอะไรเงี้ยมันเป็นตามประเพณีเขาไม่ค่อยเชื่ออะไรกันมากนะเพราะนั้นก็คงจะต้องดำเนินการเมื่อกี้ก็คุยทางด้านนี้ที่ท่านทำเอกสารหนังสือนะบังเอิญผมไม่รู้รายละเอียดนะถ้าท่านทำอยู่นี่ไม่เป็นไร ก็คงจะเอาตรงนั้นมาแล้วก็ลงมาเล่น ลงมาเล่นคือกำหนดทิศทางมาเลยว่าเด็กปีหนึ่งน่าจะเน้นอะไรปีสองอะไรก็ค่อยเปลี่ยนกิจกรรมพัฒนากิจกรรมไปเรื่อยอย่างน้อยคือวิถีชุมชนผมชอบมากอยู่ตรงนี้ นะถ้าเข้ามาอยู่ที่นี่แล้ววิถีชีวิตชุมชนนะท่านจะได้แล้วผมยังนึกถึงอะไรการอนุรักษ์ชุมชนที่นี่ นะผมก็พยายามติดตามอยู่ตรงนั้นที่ท่านบอกแม้กระทั่งเนี่ยอย่างขนมเนี่ยนะเรื่องอาหารการกินอย่างเงี้ยจะทำเป็นแพ็กเกจทำเป็นอะไรสารคดีทำเป็นตำราเรื่องตรงนี้ดีไม่ดีสัมภาษณ์ใช่ไหมเรื่องทำอะไรต่างๆนะวัฒนธรรมการกินของที่นี่เป็นอย่างไรตรงนี้นะผลิตอย่างบ้านขมิ้นต้นตำรับขมิ้นของประเทศไทยก็อยู่ที่นี่อย่างเงี้ย ลองฟื้นฟูตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ผมห่วงอย่างยิ่งก็คือมันจะสูญหาย โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่อยู่ขณะนี้และโดยเฉพาะของท่านเนี่ยตั้งมาที่นี่กี่ปีแล้ว นะอย่างท่านที่อะไรที่ดำเนินการมาสี่สิบปีห้าสิบปีอย่างเงี้ยตรงนี้ผมว่าจะเป็นกำลังสำคัญในการอะไรในการอัพในเรื่องของของอะไรฟื้นฟูศิลปธรรมตรงนี้นะทำนะถ้าทำอยู่แล้วไม่เป็นไรขยายต่อได้นะแล้วเอามาอะไรเราลงกับนักเรียนตรงนี้นะอยากให้ทำตรงนี้นะครับนะอันนี้ผมก็มองจุดที่ควรพัฒนาตามพัฒกิจนะของการศึกษาสี่ด้านนะก็คือเรื่องการผลิตประเด็นนะเรื่องการวิจัยเรื่องการบูรณาการวิชาการและการฟื้นฟูศิลปธรรม
ช่างหล่อ ว่าช่างหล่อนะใช่ไหมหล่อพระนะ
ครับ ทีนี้มาดูในส่วนของข้อเสนอทางนโยบายเลย จากประเด็นทั้งหมดที่ได้เนี่ยนะผมก็มองถึง เรื่องนโยบายที่น่าจะทำนะฮะส่วนจะทำอย่างไรก็แล้วผมผมขอเสนอในเชิงนโยบายเท่านั้นนะ ส่วนจะไปสอดสร้างนโยบายอย่างไรจะปรับกระบวนทัศน์อย่างไรนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องของการจัดการศึกษาในหลักสูตรแต่ละสาขาชีพควรพิจารณาตามมาตรฐานหลักสูตร นะตรงนี้ก็คือก็คือ เรายังพัฒนาในเรื่องมาตรฐานหลักสูตรได้แต่นี้เกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรท่านจะยึดตัวไหนเป็นตัวตั้งทั้งนโยบายของหน่วยกองทัพเองทั้งอะไรต่างๆมากมายนะสามารถดำเนินการได้หมดเรื่องสัดส่วนจำนวนครู นะตามมาตรฐานวิชาชีพเรื่องการปรับปรุงพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะผมมองก็คือการปรับกระบวนทัศน์เพื่อการรองรับสู่ประชาคมอาเซียนและเป็นศูนย์กลาง ผมผมอยากจริงๆมองอยากให้ตรงนี้เนื่องจากเป็นแห่งเดียวของประเทศทำไงจะเป็นศูนย์กลางผลิต แรงงานช่างฝีมือทางเรือ นะแต่นี้พอทางเรือขึ้นมามันก็เกิดผลกระทบมาตกลงเราจะจัดเฉพาะ สนองนโยบายในเรื่องของอัตรากำลังหรือไม่ก็คือจะต้องไปคิดต่อนะผมก็เลยเสนอในลักษณะตัวที่สองก็คือคิดว่าน่าจะขยายกลุ่มเป้าหมายสู่ปวงชน นะโดยการปรับนโยบายกระบวนทัศน์ในการจัดศึกษาระดับปริญญา คือไปเน้นเพื่อการผลิตมากกว่าอัตรากำลังคนก็คือในการผลิตมันมีอัตราอัตราอยู่แล้วใช่ไหมแต่นี้จะเป็นทุนอย่างไรจะเป็นกลุ่มเป้าหมายก็คือแบ่งโควต้ากันอยู่แล้ว นะครับโดยเน้นตรงนี้ให้ได้แล้วอย่างน้อยผมมองดูแล้วกำลังคนทางด้านนี้คือมันมีความต้องการสูง นะความสามารถในการภาครัฐเอกชนก็มีความต้องการ นะถ้าเราสนองทั้งภาครัฐเอกชนได้ผมจะถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมนะเศรษฐกิจและภาคโดยเฉพาะภาคธุรกิจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากเห็นจริงๆอยากเห็นจนกระทั่งที่นี่เป็นศูนย์กลางผลิตช่างฝีมือทางเรือ นะโดยเราเพื่อรองรับเข้าสู่ตรงนี้ที่ได้มานะก็คือเตรียมจะไปอยู่ที่ไหนได้หมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นแห่งเดียวในประเทศ นะอันนี้ก็เพียงแต่เป็นเสนอแนวคิดในฐานะนักการศึกษานะที่เข้าไปนะแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่เคยพูดกับท่าน ไว้ว่าโอเคจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ตรงนั้นคือมันก็ต้องสอดรับนโยบายคือการรับรู้การเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในทุกระดับที่ได้มานะอันนี้ก็ฝากในเรื่องการผลิตบัณฑิตตรงนี้อยู่ในส่วนตรงนี้ ส่วนที่สองเรื่องของนวัตกรรมตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเรื่องของผลิตตำราก็คงจะ เอ่อในเรื่องการจัดทำเอก เอกสารประกอบการสอนผมคิดน่าจะทำได้ขณะนี้คือยังยังมีและมีมีน้อยมาก นะถ้าถามอาจารย์คนนี้มีเอกสารประกอบการสอนไหม มีแต่ชีต ไอ้ชีตตรงนั้นสามารถพัฒนาเป็นเอกสารตำราได้แต่เอกสารตำราจะยอมรับได้ก็คือต้องมีผู้ตรวจสอบนะก็แล้วแต่ตรงนี้แล้วก็ผมต้องการมากๆคือผมนิยมหรือชอบในเรื่องการถอดบทเรียน โดยเฉพาะถอดบทเรียนทั้งตัวครูบาอาจารย์เองตัวนักศึกษาเอง นักศึกษาทำมาอะไรก็ตามไปทำเสร็จถอดบทเรียนเลยตั้งแต่เริ่มต้นจนสิ้นสุดตรงนี้ นะออกมาเป็นชิ้นงานนะถ้าพูดตามให้ทันสมัยหน่อยก็คือถอดบทเรียนตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะที่เขาพูดนะก็คือระยะเริ่มต้นมาเลยแล้วก็รวมไปถึงการใช้ประโยชน์ให้ได้ อย่างไรก็ตามจะมีคุณค่ามากก็คือต้องมีผู้สูงอายุเป็นที่ปรึกษา ต้องมีผู้สูงอายุเพื่อตรวจสอบผลงานตรงนี้ที่ได้นะถ้ามีตรงนี้การันตีเราอีกนิดนึงนะก็จะช่วยให้ตรงนี้อะไรมีความเชื่อถือน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับในเรื่องของนวัตกรรมนะ ประเด็นที่สามก็คงเป็นเรื่องการประกันคุณภาพซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะสิงหานี้จะประกาศออกมาหมดแล้วทั้งภายในภายนอก นะครับออกมาก็คือจะใช้ในปีงบประมาณ นะก็คือตุลาเริ่มใช้แล้ว ของท่าน ไหนๆร้อนพฤษภาแล้ว ร้อนมิถุนาแล้ว ร้อนกรกฎาสิงหาอีกด้วยได้ได้ไหม นะก็คือทำต่อเลยนะคือตีเหล็กร้อนๆนะทำไปเลย ก็คือมันต้องปรับมาตรฐานตัวบ่งชี้หมดเลยนะ ทั้งภายในภายนอกขณะนี้ผมเหมือนกันที่ทำอยู่ผมก็ต้องปรับ ตอนนี้ผมปรับแล้วต้องไปวางแผนระบบด้วย วางแผนเรื่องเรื่องอะไรแผนงานในการจัดการศึกษาแผนงบประมาณต้องวางหมดเลย นะก็คือสอดคล้องแต่ที่ของท่านตรงนี้ก็คือเรื่องมาตรฐานตัวบ่งชี้ผมบอกแล้วมันมีหมดแล้วจะเอาทั้งภายในของกองทัพเข้ามาเล่นที่กำหนดอยู่สมศรอบสี่ที่จะเข้ามากพล นะเรื่องก็ตลอดเวลาเอามาอยู่ในอันเดียวกันเลยแล้วก็ทำหนเดียว ทำหนเดียวก็คือถ้าท่านจัดระบบฐานข้อมูลแล้วทำหนเดียวปั๊บมันได้โฟลว์ทั้งหมด ทำเดียวหนเดียวเลยไม่ต้องเอาตัวนู้นมาทีตรงนี้มาทีเหนื่อย ส่วนใครจะมา ก็เขียนให้ทั้งหมดท่านดูเองในตัวบ่งชี้ที่เกี่ยวข้อง ใช่ไหมเราดำเนินการในส่วนตรงนี้นะแต่ถ้าอำนวยความสะดวกก็ดึงเฉพาะในตัวบ่งชี้มาเอาเฉพาะบทสรุปจบเป็นตารางหนึ่งตารางท่านดูจบแล้ว นะเพราะรายละเอียดที่อยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะผมว่าเป็นสิ่งที่ต้องเริ่ม แล้วสิงหานี้เขาจะออกนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอะไรต่างๆมากมายลงไปดูต้นร่างก่อนเดี๋ยวนี้เขาออกฉบับร่างมาแล้วนะฉบับร่างคิดว่าน่าจะนิ่งแล้ว นะลองเอามาทำทำหน่อยแล้วก็ฝากในส่วนของที่บุคคลที่จะไปร่วม ไปร่วมในการดำเนินการและปรับเปลี่ยนนะนี่ผมอ่านรอบนี้แล้ว นะโดยเฉพาะตัวต่างๆมากมายมันคนละเรื่องเลย นะมันมันคนละเรื่องเลย เรื่องเรื่องของอะไรอัตลักษณ์เอกลักษณ์สามารถไปพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรได้ดีผมว่าคนละเรื่องเลย นะเสร็จแล้วมันมีตัวหนึ่งไปสามารถพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรมันคนละเรื่องกันนะก็คือพยายามโยงโยงกันไปโยงมาทำไม่ได้ผมอ่านผมยังงงเลย นะตัวบ่งชี้นี้ไปกำหนดได้อย่างไร นะบังเอิญจบมาสายประเมินด้วยก็เลยก็เลยมองมองดูเออมันคือมัน มันไม่มีทางทำได้ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะหาหลักฐานทำให้ได้ ซึ่งมันไม่ใช่ นะตรงนี้ที่ได้มาคือตรงนี้ที่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องต้องเล่นในเมื่อมันออกมาแล้วนะผมไม่ว่าอะไรผมก็พยายามปรับออกมาเป็นเรื่องของการเป็นเรื่องของการใช้เพื่อประโยชน์ในการเรียนการสอนนะอัตลักษณ์อัตลักษณ์ให้สอดคล้องกับการเรียนการสอนเนี่ยผมไม่เอาถึงตัวหลักสูตร นะผมไปดูมันก็คือตรงนี้ก็ซอฟต์มาแต่ผมเขียนอยู่ในรายงานเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ ประเด็นที่สองนะก็คือเมื่อมีการปรับเปลี่ยนแน่นอนเรื่องของการวางแผนปรับแผนสู่มาตรฐานประเมินคุณภาพต้องทำแน่ แต่นี่การทำก็แล้วแต่ท่านจะทำแผนระยะยาวระยะสั้น นะภายในหนึ่งถึงห้าปีต้องทำอยู่แล้วเพราะอีกห้าปีก็ต้องมาอยู่แล้วนะหนึ่งปีทุกปีท่านต้องทำ กองทัพต้องมา ใช่ไหมฮะสามปีต้นสังกัดจะมาอะไรแล้วแต่นะที่ได้จะทำต้องทำนะแล้วก็เรื่องสอดคล้องตัวเกณฑ์เนี่ยคือสำคัญมาก การสอดคล้องตัวเกณฑ์ก็ต้องไปประมวลสรุป การบรรลุเป้าหมายนะให้เป็นกลุ่มมาตรฐานเสียหรือเอาประเด็นเสียอย่าเอาทุกตัวบ่งชี้มาเล่น นะเอาประเด็น นะมองเรื่องกรอบประเด็นมาเล่นอย่าเอาทุกตัวบ่งชี้ถ้าทุกตัวตัวบ่งชี้เวลาเขาเปลี่ยนตัวบ่งชี้คุณจะเหนื่อยครับ นะให้ใช้คำว่ากว้างนะแล้วก็เอาตัวเอาตัวบ่งชี้เป็นเป็นเกณฑ์ในการประเมินเสียนั่นจะใช้ได้มากนะบังเอิญมันอยู่ในช่วงพัฒนาปรับเปลี่ยนพอดีนะผมถือเป็นโอกาสตรงนี้ และส่วนที่สองก็คือการประเมินติดตามคณะกรรมการสถานศึกษานะนี่ก็ฝากไว้และและผู้บริหาร นะตอนนี้ผมอ่านดูแล้วก็คือท่านรายงานโดยอะไรตามระดับชั้นนะโอเคเป็นไปได้แต่จริงๆทุกเรื่องต้องผ่านคณะกรรมการสถานศึกษา ต้องต้องผ่านคณะกรรมการสถานสถานศึกษา ของผู้บริหารก็ต้องผ่านผ่านกรรมการสถานศึกษาถึงจะออกไปสู่ภายนอก นะที่ได้ก็คือก็คือต้องแอปพูดนะต่างๆมากมายแล้วการสรุปรายงาน จะทำเป็นชีตทำเป็นตัวเลขเฉยๆไม่ได้ การสรุปรายงานถ้าเป็นจริงเพื่อความเชื่อถือได้ต้องสรุปรายงานอยู่ในเชิงวิชาการ นะมีเป้าหมายมีวิธีการมีผลดำเนินการมีข้อเสนอแนะให้อยู่ตรงนั้นเลยไม่ใช่มาเสนอเฉพาะตัวเลขนะเพราะฉะนั้นในรูปแบบในการเขียนรายงานนะให้เขียนรายงานคือให้รู้ว่าเป้าหมายเพื่ออะไรกระบวนการทำยังไงใครทำสรุปแล้วอะไรต่างๆมากมายทุกประเด็นต่างๆนะก็คือสำหรับผู้บริหารจะได้อ่านปั๊บอยู่ในเชิงวิชาการมันเป็นข้อมูลหลักฐานมันเป็นหลักฐานตัวหนึ่งที่เราจะใช้ได้เลยนะเพราะฉะนั้นในการรายงานนำเสนอนะอยากให้อยู่ตรงนั้นเหมือนกับเราทำเอกสารประกอบการประชุมนั่นแหละ
ตกลงเสนอใครเนี่ย ตกลงเสนอใครเนี่ย
นะแต่ไม่ใช่เป็นชี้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 เป็นแผ่นๆเป็นตัวเลขเฉยๆ
กรรมการสถานศึกษา ก่อน
นะแต่ต้องสรุปรายงานให้ได้
แต่ที่
เหมือนกับหาทางเลือกให้เขาหรือ
ตัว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 นี้
ถ้าสามารถบอกวิธีการปรับปรุงพัฒนาได้ก็ดำเนินการตรงนี้นะ
คือ คือใช้ทำ การต้องผ่านคณะกรรมการก่อน
แล้วการดำเนินการคิดว่าท่านทำอยู่แล้ว
แล้วที่เหลือก็ไป
นะแต่ผมอยากให้พัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกปีเรื่องนี้
ไปสู่ขั้นตอนขอขอระบบ
หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะบทบาทของ
หน้าราชการ
ผู้ประเมินหรือหรือคณะกรรมการดำเนินการ
คือจะทำอะไร ก่อนที่จะประเมิน
มันมีอยู่แล้ว
งานต้องผ่านคณะกรรมการ
แล้วก็ต้องสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ตรงนั้น
คณะกรรมการศึกษาจะคงเป็นประธาน
นะถ้ามีการปรับเปลี่ยนคณะกรรมการบ่อยๆก็ต้องมีการอะไรสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่
ก็ ก็จะกรมเราก็ งบมาทำ
บังเอิญท่านระบุบทบทบาทหน้าที่อยู่แล้ว
ที่ วันที่
นะที่มีอยู่นะครับตรงนี้ที่ได้นะครับ
ไปเป็นเป็นประธาน
นะแล้วก็ก็คงมีอยู่
แมงดาแมงดา
นะที่ได้
เพราะว่าท่านสามารถมาจับได้
อยู่ส่วนตรงนี้นะ ผมก็
ยศ
ก็ต้องกล่าวถึงสวัสดีและด้วยความขอบคุณในเรื่องนี้นะครับแล้วแต่ท่านในส่วนตรงนี้หรือว่า
คณะกรรมการสถานศึกษาชุมชนอ่ะ เจ้าครูมาเป็นประธานยศ
ท่านจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือมี
แล้วจะเสนอใครต่อ
แล้ว
ข้อมูลเพิ่มเติม
คน
แล้วแล้วประเมินประเมินใครอ่ะ
อะไรต่างๆมากมายนะผมยินดี นะ
ก็ประเมินจะกรม
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนั้นผมจะสรุป
ก็ก็ต้องรู้ บังคับถ้าถ้าการ
กระบวนการขั้นตอนต่อไปอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ
ก็ไม่ควรจะมาใช้ได้ไง ก็
กราบขอบคุณท่านนักการทั้งสามท่านนะครับ
ก็ กรรมการการศึกษาก็ประธานก็คง
ความเหนื่อยเลยครับ
การกระทรวง
แต่เป็นความเหนื่อยที่มีความสุข